อ่อมขี้เหล็ก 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 เอ้า พ่อลุง เจ้าเอาถ้วยอ่อมขี้เหล็กมาวัดหวา บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำเพื่อนๆ <laughs> อำลำ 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 อ่อมขี้เหล็ก สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดทุกผู้ทุกคน มาเด้อ มากินข้าวแลงนำยายวิไลมักม่วนเด้อ มื้อนี้ได้อ่อมขี้เหล็กมากิน ยายวิไลมักม่วนเฮ็ดอ่อมขี้เหล็ก ตั้งแต่หม้อจูนพู้น <laughs> อ่อมขี้เหล็กนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเองดอก บ่ได้เฮ็ดเอง บ่ได้ขัวเอง บ่ได้แต่งเองทั้งนั้นดอกเพื่อนๆ พ่อลุงเพิ่นแบ่งมาให้ เพิ่นถือถ้วยถือจานอ่อมขี้เหล็กมาแล้ว ยายวิไลมักม่วนก็เลยฮ้องใส่เพิ่นว่า เอ้า พ่อลุง เจ้าเอาถ้วยอ่อมขี้เหล็กมาวัดหวา ข้อยถามเพิ่น เพิ่นก็หัว <laughs> เว้าเป็นตาอยากหัวเนาะ ผู้ใดสิบ่หัวเนาะเพื่อน เพิ่นน่ะ เอ้า คือว่าจั่งซั้น ว่าซั้น ก็แม่นล่ะเนาะ อยู่ๆ ข้อยก็พอดีเด้ พอดีข้อยบ่มีแนวกิน บ่มีแนวกินหยังแล้ว พ่อลุงเอาอ่อมขี้เหล็กมาให้กิน ข้อยก็ว่าหยอกเจ้าไปจั่งละ ขอบใจ ขอบใจเพิ่น แล้วเพิ่นก็หัว หัว เพิ่นหัวกับเพิ่นว่า เอ๊ะ ว่าซั้น ยายวิไลมักม่วนมื้อนี้คือเว้าแปลกๆ ว่าซั้น ก็บ่แม่นดอก บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำเพื่อนๆ <laughs> มาเด้อ มากินนำกันเด้อ กินข้าวแลง กินอ่อมขี้เหล็ก มากินนำกันเด้อ แอบเข้า แอบเข้าบักใหญ่ๆ มากินนำแด่เพื่อนๆ มากินนำกันเด้อ เพื่อนค่ะ อ่อมขี้เหล็กก็จะเป็นพอประมาณนี้เด้อเพื่อน อ่อมขี้เหล็ก ป๊าด อ่อมขี้เหล็ก เป็นแนวนี้แหละ เพิ่นใส่หนัง เพิ่นใส่หนังควาย หนังควาย เพิ่นว่าหนังยำ หนังควาย โอ้ย คำใหญ่ๆ นี่แหละ คุยคำใดจนว่าตาเหลือกตาแมง ดีใจเด้ บ่มีแนวกินจักอย่างว่าซั่น ไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ เลย พอดีอาบน้ำ อาบน้ำ ไปนั่งพักผ่อนเซาเมื่อยอยู่ซั่น พ่อลุงเพิ่นถือถ้วย ถือถ้วยถือชามอ่อมขี้เหล็กมา ก็เลยหยอกเลยเหย้าเพิ่นไป <laughs> เพิ่นก็หัวกลับเมือ <laughs> แซ่บแซ่บเพื่อนๆ อ่อมใส่หนัง เพิ่นอ่อมใส่หนัง อ่อมใส่หนังควายนี่ก็ขมอำลำ อำลำ อำลำแท้ๆ คุยใส่คำใหญ่ๆ นี่แหละเพื่อน ป๊าดโธ่ เสียงกับโก เสียงกับโกมาบอกให้หลับให้นอนแล้ว มันว่า หลับแม่ หลับแม่ แต่ยายวิไลมักม่วนกินข้าวยังบ่ทันอิ่มเลย กับโกกับแกมาบอกให้หลับแล้ว <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเอาหมากกล้วยมาแถมใส่อีกซะก่อนเพื่อน กินข้าวอิ่มแล้วก็สิกินหมากกล้วยแถมอีกไปหมากหนึ่งก่อนเพื่อน หมากกล้วยก็หมากกล้วยติดเปลือก บางบ้านเพิ่นก็ว่ากล้วยหอมว่าซั่น หอมหอม ทั้งหอมทั้งแซ่บทั้งหวานเลยเพื่อน <laughs> มา ตัดหมากกล้วยใส่อีกหมากหนึ่ง ขอบใจเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบใจเด้อที่ติดตามฮับเบิ่งฮับชมช่องยูทูบยายวิไลมักม่วน ขอบใจทุกทุกคน ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ บาย